สวัสดีค่ะ ตอนเช้า เดี๋ยวยายจะพาไปดู สีข้าว เมื่อพ่อเก่งปล่อยออกมาแล้วมันอยู่ไหนกัน แล้ว อัน โอ้อ้วน อ้วนยังอยู่ตรงนี้เลย
Hi.
แทนที่จะไปวิ่งกัน เนี่ย แต่ก่อนมี FC บอกว่า มีพี่ๆน้องๆบอกว่า เมื่อไหร่จะได้ไปอยู่ จะได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่ จะได้ให้น้องๆวิ่ง ไม่ใช่เลยค่ะ ตื่นมาดูดิ เดินอีหลอกกอกแขก ไม่ใช่จะอยากวิ่งนะ ขี้เกียจ นี่ อย่างเช่นหมูอ้วนตัวนี้ ตัวเองทำไมไม่ไปวิ่ง เป็นอะไรไม่ไปวิ่ง ได้ยินเสียงไก่ ใช่ไหมลูก ไปวิ่งกันเร็ว ไปวิ่งกันเร็ว เห็นไหม เจ้าอยู่ไหน อ๋ออันนี้ ทำไร ไปวิ่งปะ ไป ไปยายพาวิ่งปะ ลุก เร็วเร็วเร็วเดิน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  วิ่ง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  เหี่ยวเสร็จต้นไม้กูนั่นละ วิ่ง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  วิ่งลูกวิ่ง ออกจากตรงนั้นก็มานอนตรงนี้เนาะ นะเห็นไหมคะ มันวิ่งกันที่ไหน มันขี้เกียจ เดี๋ยวพอ ประมาณ 3 โมงเช้า อ่ะ จะขอเข้าห้องแอร์ละ อันนี้ตอนนี้เพิ่งจะปิดแอร์เนี่ย ตอนนี้6 โมงละ เพิ่งจะปิดแอร์ออกมา แล้วก็ไม่วิ่งนะ ไม่เล่น ตื่นมาก็มานอนต่อ เพื่อ ฮะ เดี๋ยวหลวงตาก็มาแล้ว มาใส่บาตรกันมา มา เดี๋ยวหลวงตามาแล้วใส่บาตรกันมา นอนมองหน้าอยู่อย่างเงี้ย มันวิ่งที่ไหนเนี่ย หืม ขี้เกียจ แต่ละตัว